สวัสดีครับพบผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Toyota วีโก้ เครื่อง สองจุดห้า เจ ปี สองพันหก นะครับเพื่อนๆ อ่ะ นี่จะพาเพื่อนไปดูรอบคันนะครับ รถคันนี้สวยนะครับ แต่กันชนหน้า จริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นสีดำนี่แหละมันเป็นตัว J แต่ว่าอ่าทุกคันมันจะทำสี แต่คันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับ นี่เนาะรถโครงสร้างทุกอย่างสวยมากนะครับ เหลือแค่สีกันชนหน้านะชิ้นเดียว สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่รถถือว่าสวยนะครับรถคันนี้สวย พาดูดูรอบคันนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่แพงนะครับ ราคานี้ผมว่าไม่แพง ขายหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับรถคันนี้นะครับ เล่มมีพร้อมนะ นี่นะครับ ก็มีแค่กันชนหน้านะครับ สีนะครับที่ที่ยังไม่ได้ทำนะเนาะ แค่ชิ้นเดียวนี่แหละฮะ นี่เนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูภายใน ครับ ภายในเป็นกระจกมือหมุนนะครับ เบาะเบาะหุ้มมาให้เรียบร้อยแล้ว คอนโซลไม่มีแตกลายงานะครับ ด้านหลังสะอาดนะครับ สะอาด เม็ดอาร์คอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ถือว่าถือว่าสวยนะถือว่าได้สวย รถถือว่าได้สวยนะ รถได้สวยเลยโครงสร้าง body สวย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเพื่อนๆ ไม่นะจะปัจจุบันที่ผมเห็นนี่คือแสนเอ็ดนะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องถือว่าโอเคนะ โอเคซอกถือว่าเดิมนะครับใช้ได้เลยนะครับกลม R นะครับ อ่ามีตัวเลขนะครับ ก็ถือว่าเดิมนะครับเพจเดิมนะครับเพื่อนๆเพจสติ๊กเกอร์มีนะครับ ก็ทุกอย่างโอเคนะครับ อ่ารถไม่ไอนะครับเครื่องดีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับทุกอย่างโอเคถือว่าโอเคนะรถเครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นภาษีหกเจ็ด ครับผม อ่ะเนี่ย นี่แหละ ผมดับเครื่องก่อนนะครับ รถรถเครื่องดีนะครับเครื่องดีเครื่องดีรถคันนี้เครื่องดีภายในโอเคถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ เนี่ย อ่ะถือว่าใช้ได้เลยแหละ นะฮะ นี่เลยนะครับถือว่าโอเคเลย นี่นะครับ ทุกอย่างถือว่าโอเคนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทไม่แพงนะคัสซีไม่ผุไม่ดามนะครับ ครับผม ประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หน้าเต็นท์หน่อยนี่ ดอกต้นจานนะครับ ต้นจานนอกเรื่องนอกเรื่องอันนี้ อันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทปีสองพันหกตัวเจนะครับเพื่อนๆเล่มเอกสารครบภาษีหกเจ็ด เนาะ อ่า ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะว่าที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สามนะผมเป้นะบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ ใคร ใครหารถใช้อยู่คันนี้ไม่มีผิดหวังนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ทีแรกว่าตั้งแสนสามแสนสิบสามเก้าแต่กันชนหน้าไม่ได้ทำถ้าเรากันชนหน้าก็ต้องขายสิบสามเก้าแต่วันนี้ขายแสนสองหมื่นเก้าพันเท่านั้น ครับนี่ สวยๆเลยนะครับ อ่าเต็นท์รถอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอ่าเดี๋ยวนะ เส้นทางเนี้ยจะไปอำเภอประทายโคราช ทางนี้จะไปอำเภอพุทธิสงฆ์นะครับอันนี้ต้นจานนานาเต็นท์นะสังเกตได้ง่ายสวยๆเลย นี่นะครับ หนึ่งแสนสามได้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท นะฮะราคานี้ รถได้รถสวยๆไปใช้เลยนะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ